สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทั้งแพลตฟอร์มของ TikTok แล้วก็ทั้ง Facebook นะครับ วันนี้ไลฟ์พร้อมกันสองแพลตฟอร์มเลยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนว่าใครจะเข้ามาก่อนครับ สวัสดีครับทาง TikTok เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับเรื่องของ คนที่อยากมีอาวุธปืนนะครับ คนที่มีอยากมีอาวุธปืนเป็นของตัวเอง จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ นะครับ ทั้ง Facebook นะครับ ทางเพจของ เอ๋พญาวานรนะครับ แล้วก็ทาง TikTok เอ๋พญาวานรเหมือนกันนะครับ คนที่เข้ามาแล้วผมจะแนะนำ ผมมี ในเรื่องของแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ YouTube นะครับ ทำมานานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจัง แต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะไป ทำจริงจังกับเฟซเอ่อกับ YouTube หน่อยนะครับ เพื่อนๆก็รบกวนเข้าไปดูหน่อยนะครับ ชื่อช่องว่าเอ๋พญาวานรเหมือนกันนะครับ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของ ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านนะครับ ตรงไหนติดปัญหาอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะติดต่อกับทางราชการได้เนี่ย ทางผมก็จะเอามาไลฟ์นะครับ หรือเข้าไปถ่ายทำแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค ตรงนี้ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ TikTok ก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค การนะครับที่อยากจะมีปืนนะครับ อันดับแรกนะครับ อายุของเราเนี่ยก็ต้อง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ก็ส่วนมากในแพลตฟอร์มที่ผมใช้อยู่เนี่ย ในกลุ่มเพื่อนก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือว่าเราจะต้อง ไปยื่นขอตรวจสอบประวัตินะครับ สมมติว่าเป็นข้าราชการต้องตรวจสอบไหมนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ย ไม่ไม่ต้องตรวจสอบนะ ถ้าเข้ามาได้ประมาณสักปีหนึ่งสองปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปพิสูจน์ลายมืออะไร แต่ถ้าเป็นอย่างเช่นเพิ่งได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับพลสชลบอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ต้อง ไปยื่นขอแบบป หนึ่งนะครับ ก็คือ ขอตรวจลายนิ้วมือนะครับ ทั้งสิบนิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะไปที่ กองพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ เมื่อได้ จดหนังสือนะครับจากทาง ปลัดนะครับ ฝ่าย ปกครองนะครับ เราก็ไปยื่นที่ พิสูจน์หลักฐานเพื่อที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ก็จะรู้ผล ว่า เรามีประวัติไหมหรือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีประวัติอาชญากรรม เราก็สามารถที่จะไปยื่นขอป สาม ต่อได้นะครับ ก่อนที่จะขอใบป.สามนะครับเราก็ต้อง มีการไป เลือกดูปืนก่อนนะครับว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับ ปืนก็จะมีตั้งแต่จุดสองสองนะครับจุดสองสองก็จะเป็นปืนลูกกรด นะครับเป็นปืนยาวกับปืนสั้นนะครับบางคนก็จะเป็นประเภทว่าเข้าป่าล่าสัตว์ นะครับ ยิงปลายิงนกพวกนี้นะครับก็จะไปขอใบ ป.สามนะครับเพื่อที่จะมาขอปืนลูกกรด ก็ไปดูราคานะครับไปดูราคาไปดู ไปดู ปืนนะครับว่าชอบแบบไหนร้านไหนเพื่อที่จะเอามากรอกลงในใบป.สามนะครับ สำหรับคนที่ เป็นข้าราชการหรือเป็นผู้ช่วยนะครับเจ้าพนักงานอย่างเช่นพลสนะครับ ชลบอสสำรองนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีสวัสดิการของกรมการปกครองหรือสวัสดิการสนอสนะครับซึ่งราคาปืนก็จะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับอย่างเช่นลูกกรดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณหมื่นหมื่นถึงหมื่นสองนะครับถึงสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะถูกกว่านะครับ ส่วนคนที่เป็นเอกชนหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปราคาปืนราคาปืนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามตามตามลำดับนะครับทีนี้ อันนี้ก็คือในเรื่องของปืนจุดสองสองนะครับก็จะของ่ายหน่อยนะครับแล้วก็จะมีขนาดเก้ามมนะครับเก้ามมก็จะเป็นปืนพกประจำกายนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ยื่นนะครับโดยการที่ให้เหตุผลว่า ป้องกันทรัพย์สินนะครับซึ่งในใบป.สาม ในใบยื่นขอป.สามนะครับ ก็จะมีคำถามว่าเราจะซื้อปืน ไปทำอะไรนะครับเขาจะให้กรอกรายได้เท่าไหร่เคยมีปืนหรือยังแล้วก็มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราจะต้องกรอกเข้าไปนะครับปืนลูกซองนะครับลูกซองขนาดห้านัดลูกซอง ขนาดสิบนัดอะไรพวกนี้ ก็จะให้กรอกรายละเอียดนะครับส่วนมากก็จะเป็นกรอกในเรื่องของการรักษาทรัพย์สินนะครับเราก็ยื่น ใบสมัครไปแล้วก็เขียนรายละเอียดว่า เรามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับบ้านรถยนต์มูลค่าอะไรเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้ว ในใบยื่นขอป.สามเนี่ยนะครับ ก็จะมี ใบรับรองความประพฤตินะครับซึ่ง แต่ละคนก็จะต้อง ไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับเซ็น รับรองความประพฤติให้นะครับ ตรงนี้ ถึงจะมาขอยื่น ขอใบป.สามได้นะครับส่วนคนที่เป็น คอรสชลบนะครับอสสำรองตรงนี้นะครับ ก็ ยื่นขอจาก ผู้ใหญ่บ้านก็ได้หรือปลัดป้องกันนะครับหรือปลัดคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในอำเภอนะครับที่เขารู้จักสนิทสนมกับเราตรงนี้ก็สามารถให้เขารับรองความประพฤติให้เราได้นะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการ ยื่นขอใบ ป.สามนะครับเสร็จแล้วก็ ส่งนะครับก็จะรอประมาณอีก สัปดาห์หนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับ ยังไม่มีเพื่อนคนไหนถามอะไรเข้ามานะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะถ้าถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากด้วยนะครับ YouTube นะครับช่องของผมคือเอ๋พญาวานร รบกวนเพื่อนๆ ไปกดติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ พอมีความรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเมื่อเรายื่นขอ ป.สาม แล้วเราก็จะใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับแต่ถ้า เป็นเจ้าหน้าที่นะครับอสอย่างเงี้ยบางครั้งเขายื่นตอนเช้าตอนเย็นอาจจะได้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้งานนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนายเขาก็จะเห็นว่า ความสำคัญ มันเป็นยังไงนะครับก็อาจจะได้เร็วหน่อยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับต้องมีการ ซักประวัติสอบประวัตินะครับ แม้กระทั่งว่าต้อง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 ดูด้วยว่า บุคลิกท่าทางอารมณ์ของคนคนนี้เป็นยังไงนะครับก่อนที่จะอนุญาตให้ ได้ ป.สาม ได้นะครับพอเราได้ใบ ป.สาม แล้วเราค่อยไปซื้อปืนนะครับหรือ ไปรับปืนจากมรดกบางคนบางคนมีปืนจากพ่ออย่างเงี้ยนะครับมีพ่อเป็นเป็นตำรวจพ่อเป็นอสพ่อเป็นกำนันอย่างเงี้ยแล้วพ่อเสียชีวิตไปลูกชายอยากได้ปืนก็ต้องขอ ป.สาม เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพ่อตายแล้วเราจะเอาปืนมาใช้ได้เลยนะครับเราต้องไปขอใบ ป.สาม ซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราไปซื้ออาวุธปืนเรียบร้อยนะครับ ทาง ทางคลังปืนก็จะออกใบแนบ มากับปืนนะครับคือใบใบถือครองอาวุธชั่วคราวนะครับให้เราไว้ยื่นเวลาที่การมีการตรวจค้น บางครั้งเราไปซื้อจากต่างจังหวัดนะครับขอโทษนะครับ บางครั้งไปซื้อปืนจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ บางคนนั่งรถรถทัวร์กลับมาอย่างเงี้ย นะครับเจอตรวจระหว่างทาง ออยู่จังหวัดอะไรผมอยู่จังหวัดสกลนครนะครับ พี่ที่ TikTok ถามเข้ามานะครับอยู่จังหวัดสกลนครครับ เวลาเรานั่งรถมาแล้วเรามีอาวุธปืนมาด้วยเนี่ยใบแนบที่เขาให้มาเนี่ยเราสามารถที่จะ ยื่นกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ว่าเราเพิ่งไปซื้ออาวุธปืนมานะครับแล้วก็รอจนกว่าว่า ใบโอนปืนจะมาซึ่งในการโอนปืนจะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือน เร็วสุดก็สามเดือนนะครับเราก็จะมีการโอนปืนแล้วก็ จะเป็นการได้ใบป .สี่ นะครับใบป .สี่ ก็คือใบ มีอาวุธนะครับไว้เพื่อ ใช้หรือเก็บนะครับเขาจะเขียนไว้ในใบป .สี่ นะครับว่ามีอาวุธไว้ใช้พร้อมกระสุนกี่นัดนะครับเขาจะระบุไว้เลยชัดเจนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใบป .สี่ ต่อไปซึ่งการ จ่ายเงินค่าภาษีธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ซื้อนะครับวิธีการซื้อการขอใบป .สาม นะครับสกลนครคนขึ้นบัญชีอีก เรียกอีกรอบไหมครับ โอเคขอตอบทาง TikTok นะครับสำหรับบัญชีอสใช่ไหมครับ บัญชีอสเนี่ย รอบแรกก็คือยี่สิบห้าคนนะครับรอบที่สอง ก็ตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะกี่คนแต่รุ่นของผมนะครับรุ่นของผมเนี่ยสามสิบสี่คนแต่เรียกจริงๆเกือบห้าสิบนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยมีอสที่ ที่เกษียณก็เยอะตายไปก็เยอะนะครับ ผมคิดว่านะความคิดส่วนตัวนะครับ อาจจะถึงหกสิบนะครับใครที่ได้คะแนน ติดลำดับไว้ถึงห้าสิบ หกสิบเนี่ย มีลุ้นนะครับอาจจะได้เรียกนะครับซึ่งการเรียกเนี่ยทางทางจังหวัดก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาแจ้งนะครับแต่ขอเดานะฮะน่าจะประมาณตุลานะครับ ตุลาไม่เกินกุมภาน่าจะมีการเรียกอีกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีผมอันดับยี่สิบเจ็ดโอ๊ยไปตัดชุดไปเลยครับ อันดับยี่สิบเจ็ดไปตัดชุดรอเลย นะครับยังไงก็ได้ฝึกแน่นอนแล้วก็ ขอนอกเรื่องปืนนิดนึงนะครับก็คือแค่นั้นนะครับก็คือว่าเราได้ป .สี่ เสร็จแล้วก็คือจบนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันว่าการขายปืนต่ออีกทีเนี้ยเดี๋ยวขอตอบคำถามในเรื่องของอสก่อนนะครับ อันดับที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเตรียมชุดไว้เลยนะครับ นะครับได้แน่นอนนะครับก็คือว่าปีนี้เรียกเยอะนะครับ ผมลืมเลยผมผมว่าจะตอบอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ลืมไปเลยอันดับยี่สิบเจ็ด <laughs> นะครับตอนนี้ก็ยี่สิบห้าคนอ๋อผมจะบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยอสนะครับเวลาเราสอบผ่านเข้ามาแล้วบรรจุแล้วเนี่ยเราต้องไปฝึกจัดตั้งที่ค่ายเพชรโยธินจังหวัดเพชรบุรีเป็นระยะเวลาสี่สิบห้าวันนะครับ อ่าสี่สิบห้าวันอ่าเดี๋ยวยังไม่ลาออกเดี๋ยวให้เรียกก่อนค่อยลาออกก็ได้ครับ ครับผมยังยังทันอยู่นะครับ ใช้เงินเดือนไปก่อนโอกว่าเขาจะเรียกครับก็ไม่มีเงินนะก็เดี๋ยวเรียกปุ๊บก็ค่อยไปลาออกไม่มีปัญหาครับ อ่าสี่สิบห้าวันที่ค่ายเพชรโยธินแต่ตอนนี้นะครับทางผู้ใหญ่ของมหาดไทยเนี่ย อนุญาตนะครับ ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยสามารถฝึกจัดตั้งได้เองนะครับโดยการรวบรวมรายชื่ออสที่ยังไม่ได้เคยฝึกการจัดตั้งเนี่ยให้ ไปฝึก ในจังหวัดของตนนะครับซึ่งระยะเวลาก็มันจะมี เกณฑ์ห้าวันเจ็ดวันนะครับสิบห้าวันสามสิบวันตรงนั้นแล้วแต่ ป้องกันจังหวัดนะครับเขาจะจัดให้ว่าแต่ละคนที่ผ่านอะไรมาบ้างถ้าไม่เคยผ่านอะไรมาเลยก็อาจจะได้ฝึกนานกว่าเพื่อนหน่อยอันนี้ก็ข่าวดีสำหรับคนที่ สอบติดอสแล้วก็ รอฝึกหลักสูตรจัดตั้งนะครับอย่างเช่นผมนี่ก็ยังไม่ได้ฝึกนะครับตอนแรกก็ลุ้นว่าจะได้ไปที่เพชรโยธินก็น่าจะฝึกที่สกลนครนะครับ อันนี้ก็ จบไปนะครับสำหรับการ แนะนำนะครับวิธีการขอใบอนุญาตป สาม แล้วก็ซื้ออาวุธปืนทีนี้นะครับ ปืนของราชการเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กรมการปกครองนะครับซึ่ง เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีการ ประทับที่ใบป สี่เราว่าปืนกระบอกนี้ห้ามขายเป็นระยะเวลากี่ปีนะครับ ซึ่งจะเจอส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณห้าปีนะครับตรงนั้นเวลา เพื่อป้องกันอะไรครับบางคน บางคนเป็น เป็นราชการ ไปซื้อปืนมาแล้วมาขายต่ออย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องตัดวงจรตรงนี้ไปนะครับอันนี้ผมคิดเองนะห้าปีค่อยขายได้นะครับก็ต้องครอบครองปืนตรงนั้นแล้วก็อยากจะขายก็ต้องให้ถือครองปืนตรงนี้ครบห้าปีก่อน ค่อยจะ ขายได้ยกเว้นว่าจะตกเป็นของมรดกเหมือนเดิมครับถ้าเป็นมรดกเนี่ยคือว่าตกได้เลยไม่ต้องรอห้าปี อันนี้ก็คือความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้ออาวุธปืนนะครับส่วนลูกกระสุน ซื้อได้ที่ไหนนะครับ อ่ามันซื้อได้สองที่นะครับที่หนึ่งก็คือสนามยิงปืนของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่ง ถ้าซื้อจากสนามยิงปืนเราต้องเป็นสมาชิกของสนามนั้นนะครับในการเป็นสมาชิกคือต้องมีใบป สี่ นะครับใบยืนยันว่าเรา ครอบครอง อาวุธปืนกินข้าวหรือยังกินแล้วนะครับขอบคุณครับ ว่าเราครอบครองอาวุธกระบอกนี้ขนาดเก้าหรือขนาด เท่าไหร่นะครับ ตามนั้นเขาก็จะให้เราเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถไปซื้อลูกกระสุนได้นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือเป็นห้างร้านนะครับในห้างร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่มีในรูปแบบการสมัครสมาชิกแต่เวลาไปเราก็ต้องถือใบป สี่ ไปด้วย นะครับ อย่างเช่นไปซื้อปืนขนาดเก้าเราก็ต้องซื้อเอาใบ ป สี่ กระสุนขนาดเก้าไปด้วยนะครับ ถึงจะอนุญาตให้มีการซื้อขายลูกกระสุนได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการป้องกันนะครับ ในเรื่องของ การนำลูกกระสุนหรืออาวุธมาใช้ในการ ก่อ เหตุอย่างที่เราเห็นในข่าวนะส่วนมากที่เป็นเป็นข่าวมาเนี่ยมันไม่ใช่ปืนที่เป็นปืนทะเบียนนะครับมันเป็นปืนปืนเถื่อนนะครับซึ่งจะตรวจสอบหาที่มาที่ไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปืน ขนาด ที่เป็นปืน ในการจดทะเบียนเนี่ยอย่างเช่น วันนี้มีเหตุเกิดขึ้นที่อย่างผมอยู่อำเภอวานรนิวาสนะครับมีการยิงกันที่อำเภอวานรนิวาสกระสุนขนาดเก้ามมนะครับ ทางเวลามีคดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไปรื้อเลยว่า ใครถือครองปืนขนาดเก้ามมบ้างนะครับ แล้วปืนแต่ละ กระบอกเนี่ยการทิ้งเขม่าหรือการสลัก สลักสอนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเขาจะทำไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะตอกเลขแล้วก็เอามาขายให้เรานะครับตรงนั้นก็ เป็นการป้องกันนะครับคือสามารถตามจับตัวได้แน่นอนว่าใครใช้ปืนอาวุธ อาวุธปืนกระบอกนี้นะครับเพราะฉะนั้น ปืนห้ามให้ใครยืมนะครับ หรือห้ามเอาไปจำนำนะครับ ถ้าไปจำนำปุ๊บเกิดเขาทะเลาะกันกับเพื่อนแล้วเขาปืนเรามายิงเนี่ยเราก็จะโดนนะครับ ตามกฎหมายเลยนะครับซึ่งอ่ะคุณอาจจะว่าเขียนไว้แล้วเขียนใบ เขียนใบซื้อขายเขียน หลักฐานไว้ต่างๆนานานะครับ ตรงนั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลอยู่ดีก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ สุดท้ายนี้นะครับวันนี้ขอไลฟ์นิดๆหน่อยๆนะครับพอทำความรู้จักกันนะครับ สวัสดีทุกท่านที่มาจากเพจเอพญาวานรนะครับแล้วก็ทาง TikTok เอพญาวานรเหมือนกันนะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube เอพญาวานรตรงนั้นจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ รับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ ช่วยนะครับชาวบ้านเป็นกระบอกเสียงให้กับทางชาวบ้านกับหน่วยงานของรัฐนะครับคล้ายๆกับการ บอกข่าวให้ทางเจ้านายได้รู้นะครับว่าชาวบ้านเดือดร้อนอะไรอยู่ ตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามา รับชมรับฟังกันใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ